โจทย์ที่ใช้ในการประเมินความสามารถในการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่4ข้อ20ต้องการเติม11 12 13 14 15 16 17 18 19ลงในจัตุรัสมหสัศจรรย์ข้างล่างให้มีผลรวมของจำนวนในแนวนอนเท่ากับผลรวมของจำนวนในแนวตั้ง และเท่ากับผลรวมของจำนวนในแนวเส้นทแยงมุมทั้งสองจงหาว่ากบวกขเท่ากับเท่าไรโจทย์ข้อนี้เขาต้องการให้เราเนี่ยเติมจำนวนที่เขากำหนดให้ทั้งหมดเนี่ยลงในจตุรัสมหัศจรรย์นะคะโดยให้ผลรวมของจำนวนที่อยู่ในแต่ละแถว ทั้งในแนวนอนแนวตั้งและก็แนวทะแยงมุมเนี่ยเท่ากันนะคะตอนนี้ที่เท่ากันเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าเท่ากันนั้นเน่ยเท่ากับเท่าไหร่ถ้าอยากรู้ว่าเท่ากันแต่ละแถวเท่ากันเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่เราก็ต้องรู้ก่อนว่าผลรวมทั้งหมดน่ยมันมีเท่ากับเท่าไหร่นะคะจากที่เขากําหนดมานะคะจำนวนตั้งแต่11-12-13 14 15 16 17 18 19 เราก็ต้องเอาจํานวนเหล่านี้มาหาผลรวมก่อนนะคะตอนนี้ผลรวมวิธีหาผลรวมเนี่ยจริงๆก็คือบวกกันไปในแต่ละจํานวนตามปกติแต่ถ้าเราต้องการจะคิดเลขเร็วก็มีหลักง่ายๆแล้วก็คือจับคู่ก่อนที่ง่ายๆนะคะเช่นในที่นี้เราก็จับคู่นี่11เราก็มาจับคู่กันกับ19จะเห็นว่า11บวกกับ19เนี่ยได้เท่ากับ30 ต่อไปเราก็จับคู่อีกคู่หนึ่ง12ก็คู่กับ18ก็ได้30ต่อไป13กับ17นะคะคู่นี้ก็รวมกันแล้วได้30ต่อไปอีกคู่หนึ่ง14กับ16คู่นี้ก็รวมกันได้แล้ว30กับอีก15ตอนนี้เราทำเออ รวม2จํจำนวนเข้าด้วยกันแล้วเหลือแค่30มสิจุดหนึ่งสอาจำนวนนะคะ4คูณ30เนี่ยวิธีคิดง่ายๆนะคะแล้วก็บวกอีก15 4คูณ30บร้อยบวกอีก15เป็น135ตอนนี้เราก็รู้แล้วว่า ผลรวมของจำนวนทั้งหมดที่จะนํามาเติมลงในจตุรัสมหาสจรรร์นี้เท่ากับ135ตอนนี้เราก็มาดูอีกว่าแล้วอย่างนั้นในแต่ละแถวเรามีกี่แถวคะ3แถวในแต่ละแถวถ้าจะให้เท่าๆกันเราก็เอา3ม,มหารนะคะ135แบ่งเป็น3แถวก็คือเอา3ม,มหารก็135หารด้วย3 ก็เท่ากับ45อพอมาถึงตอนนี้แล้วเราก็ทราบว่าในแต่ละแถวเนี่ยผลลัพธ์มันต้องมี35เออมี45เมื่อเราในการวางจตุรัสมหาสจจรนร์เคล็ดลับคือเราจะวางจำนวนไหนก่อนนะคะ ที่เราทราบจากจากการสังเกตเนี่ยจะเห็นว่าคนอื่นเนี่ยเขามีคู่กันหมดเลยยกเว้น15นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิเนี่ยเมื่อไม่มีคู่เนี่ยเราจะเอา15เนี่ยมาวางไว้ตรงกลางสำหรับหลักการที่ว่าเราจะเอา15มาวางไว้ตรงกลางทําไมเนี่ยในทางคณิตศาสตร์เนี่ยเราสามารถพิสูจน์ได้นะคะแต่ชั้นนี้เรายังไม่ได้พิสูจน์นะคะเราเอา15ไว้ตรงกลาง เมื่อเอา15ไว้ตรงกลางตอนนี้เราทราบแล้วว่าในแต่ละแถวทั้งแนวตั้งและแนวนอนผลรวมมันจะเท่ากับ45นะคะเพราะฉะนั้นเ,เราก็สามารถหาได้แล้วว่าขอไข่เท่าไหร่เพราะฉะนั้นเราต้องการอีก30มนะคะมี15แล้วต้องการอีก30 11บวกอะไรเอ่ยได้30นี่เราจับคู่เไว้แล้ว11ก็บวกกับ19เนะคะเพราะฉะนั้นขอไข่เท่ากับ19อ่า มา,มาดูทางนี้บ้างในแนวทะแยงมุมนะคะมี15แล้วเพราะแต่ละแต่ละแถวต้องเป็น45เพราะฉะนั้นอันนี้12 12จับคู่กับอะไรเอ่ยที่ได้รวมเป็น30 12ก็จับคู่กับ18นะคะเพราะฉะนั้นกอไก่ก็เท่ากับ18ตอนนี้เราได้กอไก่กับขอไข่แล้วนะคะแต่ สำหรับช่องนี้ถ้าเราต้องการจะเติมนะคะเราสามารถที่จะเติมช่องนี้ได้แต่เราไม่ได้ใช้หลักการที่จะต้องมารวมกับ15แล้วนะคะเพราะ15อยู่ตรงนี้เพราะ,ะนั้นเราก็ให้เหตุผลตอนนี้เรารู้แล้วว่าผลรวมเนี่ยเท่ากับ45้าเราก็เอา18บวก11แล้วก็ไปลบออกจาก45ก็ให้เหตุผลเติมไปทุกช่องนะคะที่จะใช้หลักการจับคู่ให้ได้30แล้วก็บวก15เนี่ยมันก็จะมีในแนวตั้งเนี่ย สทะแยง3 4 4คู่เท่านั้นนะคะที่จะใช้หลักการนี้ที่เหลือเราต้องให้เหตุผลประกอบนะคะอ่าละตอนนี้ข้อนี้โจทย์เขาต้องการทราบว่ากอไก่บวกกับขอไข่เท่ากับเท่าไรก็คือกอไก่ก็คือ18บวก19ใช่ไหมคะก็เท่ากับ3 17ข้อนี้ตอบ 37ค่ะ